สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผมอาจารย์สามิตรจากสถาบัน ไอ ที จีเนียส นะครับ พอดีว่าวันนี้มีปัญหากับ ไฟล์แบบ XML นะครับ พอดีได้ไฟล์ XML มานะครับ ชุดหนึ่งนะฮะ เซตหนึ่งที่เห็นตอนนี้นะครับ ซึ่งไฟล์เหล่านี้นะครับเป็น ชุดข้อมูลที่ผมจะต้อง เอาไปใส่ในฐานข้อมูล MySQL นะครับ แต่ประเด็นมันก็คือว่า ขนาดไฟล์นะครับ ท่านลองดูนะครับ ทุกท่านลองดูนะครับว่า ขนาดไฟล์มันใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยอย่างไฟล์เนี้ยใหญ่ที่สุดเลยครับหก หกจิกกว่าๆนะครับ แล้วก็มีรองลงมาก็ไฟล์นี้นะครับ มีขนาดสัก สามจิกกว่านะครับผม เห็นไหมฮะสามจิก สามจุดเจ็ด อันนี้ก็ หนึ่งจุดห้า จิก โอ้ใหญ่มากเลยนะครับ เก้าร้อย เมกเนี่ยแบบนะครับ ซึ่ง โจทย์ของผมก็คือนะครับ ผมต้องเอาไฟล์ XML เหล่านี้นะครับ ใส่เข้าไปในฐานข้อมูล MySQL นะครับ ซึ่งตัวฐานข้อมูลเนี่ยผมก็ สร้างได้แล้วแหละนะครับ สร้างได้แล้ว ผมก็สร้างฐานข้อมูลขึ้นมา แต่ทีนี้ผมจะเอาไฟล์เข้ามายังไงอะนะครับ ประเด็นคือผมจะเอาไฟล์เข้ามาใน นี้ได้ยังไงนะครับเอามาเข้ามาในตัวฐานข้อมูล MySQL ของผมได้ยังไง นะครับ ปัญหาแรกก็คือนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเปิดไฟล์ได้ยังไงนะครับ เพราะขนาดมันใหญ่มาก <laughs> นะครับ ขนาดมันโอ้โหใหญ่โตมโหฬารนะฮะ เป็น สามสี่ จิกอย่างเงี้ยนะครับ เปิดไม่ขึ้นแน่ๆครับผมหก หก เจ็ด จิกเงี้ยเปิดไม่ขึ้น ผมลองเปิดตัวอย่างไฟล์ที่มันเล็กๆให้ดูก่อนนะครับ อย่างเช่นไฟล์ที่ชื่อว่า text dot xml ไฟล์เนี้ย เห็นไหมฮะ ขนาดมันก็ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เค นะครับ อันนี้สบายเปิดได้แน่นอน ผมคลิกขวาแล้วเปิดด้วย Notepad ให้ดูนะครับ นี่ฮะ หน้าตาไฟล์ข้างในจะประมาณนี้ เนี่ย โจทย์ของผมก็คือผมต้องเอาเนี่ยพวกนี้ครับใส่เข้าไปในฐานข้อมูล MySQL มา คือก็คือผมต้องไปสร้างตารางก่อนนะครับ ไปสร้าง table ขึ้นมาแล้วก็ทำการ อ่า import เข้าไปนะครับผมนะ แต่ถ้าแต่ถ้าผมเปิดดูไฟล์ไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมก็จะไม่รู้ว่า ไฟล์ XML ไฟล์เนี้ยมันมี อ่ามีแท็กอะไรบ้างนะครับ มี field อะไรบ้างนะ อย่างเช่นมี ไอ ดี tag name อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ ผมไม่รู้ผมก็จะไม่สามารถสร้างตัว table นะครับ มารองรับ ไว้ได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ ถ้าผมจะพยายามเปิดกับพวก editor บนเครื่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น EditPad นะครับ Notepad หรือตัวอื่นนะฮะ ผมลองแล้วเปิดไม่ได้นะครับ เปิดแล้วเครื่องค้างเลยนะครับ ค้างเลยนะครับ ค้างนานมากนะ ส่วนใหญ่โปรแกรมมันจะค้างไปก่อนนะ โปรแกรมที่ใช้เปิดนะฮะ ถ้าเราเปิดด้วย Notepad Notepad ก็ค้างเลยนะ ถ้าเปิดด้วย EditPad EditPad ก็ค้างนะฮะ เปิดด้วย วี เอส Code อะไรเงี้ย เปิดไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ไม่พยายามเปิดด้วยวิธีการเหล่านั้นละ ทีนี้มาดูวิธีการในการที่ผมค้นพบมานะครับผม วิธีการที่ผมค้นพบที่จะเปิดไฟล์ XML ไฟล์นี้ขึ้นมาดูโครงสร้างให้ได้ก่อนว่าข้างในมันมี หน้าตานะครับเป็นยังไงนะครับวิธีการพื้นฐานเลยนะครับ ที่ทำได้ตอนนี้ก็คือผมเปิด Command Prompt ขึ้นมาก่อนนะอ่าผม search หา ซี เอ็ม ดี เนาะ เนี่ยเปิดตัว command prompt ตัวนี้ขึ้นมานะครับจะได้ดูอีกทีนะ cmd เปิด command prompt ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์นี้ใน command prompt แล้วกันครับ เพราะว่าตัว command prompt เนี่ย มันจะสามารถเปิดไฟล์ด้วยคำสั่งบางอย่างได้นะครับทำให้เราเราสามารถดูโครงสร้างไฟล์ได้ง่าย ๆ เลยครับผม ก็ผมเปลี่ยน path ไปที่นี่ก่อนนะครับ ผม cd ไปที่นี่ก่อน ผม copy path มาเลยนะครับอ่าวางลงไป เปลี่ยนเป็น drive F นะครับ นี่ฮะ ผมอยู่ที่ drive นี้ละโอเคเนาะ ทีนี้นะครับ ผมต้องการที่จะเปิดไฟล์ใหญ่สุดไฟล์นี้เลย post history xml นะครับทำไงดีวะนะครับ ก็ผมจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า more นะครับ ในในตัว command prompt ของ Windows นะฮะบนบน Mac ก็ใช้ใช้อย่างอื่นนะครับ บน Windows นะผมสาธิตบน Windows แล้วกัน more นะฮะ แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ชื่อไฟล์นะครับผม post history นะครับ xml ผม enter ครับ ความลับมันอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่ง more แล้วก็เปิดนะครับผม ถามว่ามันเปิดได้เลยไหมมันค้างไหมไม่ค้างนะครับผม ผม enter ปั๊บ ว้าวนะฮะ เปิดได้แล้ว โอ้เย่นะฮะ เปิดได้อย่างนี้ครับ สบายแล้ว ผมก็จะเห็นว่า อ๋อ ไฟล์นี้นะครับ มันมีชื่อ tag ว่า post history นะครับ แล้วก็ข้างในนะฮะ จะมี tag ที่ชื่อว่า row อยู่นะครับ นี่ฮะ นี่แถวที่หนึ่งฮะ row ที่หนึ่งนะ นี่ก็ที่สอง ที่สาม สี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดูทุกแถวอ่าทั้งหมด ทั้งหมดนะฮะ ทั้งหมดในไฟล์ซึ่งมันใหญ่โตมากนะครับ เราดูแค่แถวเดียวนะครับ เราก็จะรู้โครงสร้างมาแล้วนะครับ ว่า อ๋อ มันมี field อะไรบ้างนะครับ เนี่ยยังมี field อะไรบ้าง ผมก็สามารถที่จะเข้ามาหา field เหล่านี้ผ่านคำสั่ง more ตัวนี้แหละ ผมก็มารวบรวมนะฮะตัวอย่างนี้ผมรวบรวมไว้แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาหา field ชื่อ ไอ ดี นะครับ ผมก็ copy มาวางไว้นะครับ ไอ ดี มี post history type ไอ ดี นะครับ เห็นไหมนี่คือไฟล์ขนาดหก หกจิกนะครับ ไฟล์หกจิกเมื่อกี้นะ แต่ว่ามันจะเปิดมาทีละไม่เยอะนะฮะ เปิดบน terminal นะฮะบน command prompt มันนะ ผมก็จะได้ text ทั้งหมดออกมานะครับ ผมสรุปมาแล้วได้ตามนี้นะครับ พอได้ text พวกนี้หมดแล้วนะครับ นี่ได้ text พวกนี้หมดแล้ว ผมก็เปิดฐานข้อมูล MySQL ขึ้นมา จะใช้ php MyAdmin หรือว่า MySQL Workbench อะไรพวกนี้ก็ได้ครับผม ใช้ php MyAdmin ก็ได้นะ ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการเข้าไปในฐานข้อมูลที่เราต้องการที่จะสร้าง table นะฮะ เราก็สร้าง table ขึ้นมาเลย test ผมผมตั้งชื่อว่า test นะ แล้วก็มี แปด ช่องนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสร้าง field เหล่านี้ได้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับอันนี้ผมสร้างเลยนะ นี่ผมจะสาธิตให้ดูนิดเดียวพอนะฮะนะผมก็สร้าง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 ไปครับผมใส่ใส่ไปให้ครบ ใส่ครบเรียบร้อยแล้วก็ทำการได้ทำการบันทึกมานะฮะ save มาก็จะได้ตารางเปล่าๆมานะ ตรงนี้ก็น่าจะสร้างกันเป็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่สร้างเลยนะเพราะผมเคยสร้างไว้แล้วนะครับเอาละพอผมได้ตารางเปล่าๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โจทย์ต่อมาก็คือว่า เมื่อผมมีตารางอยู่แล้ว เมื่อผมมีตารางเช่น ผมได้ตารางมาแบบนี้ ผมได้โครงสร้างตารางมาแบบนี้นี่ผมสร้างตารางเสร็จแล้วปึ๊บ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 นะฮะสร้าง field แล้วนี้ครบหมดแล้วนะผมก็สร้าง field สร้างอะไรต่างๆให้ครบนะใส่ชนิดข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเอา XML ไฟล์นี้ครับผม XML ไฟล์นี้ไฟล์นี้นะครับ จะทำการ import เข้าไปในฐานข้อมูลได้ยังไงนะครับ ไฟล์นี้ที่เราเปิดดูโครงสร้างได้แล้วนะ แต่จะ import ได้ยังไงครับ วิธีการ import ของมันก็ใช้ command line เหมือนเดิมนะครับ เพราะเราคงไม่สามารถ import ไฟล์ XML ตรงๆ เข้ามาที่ตารางนี้ได้นะครับผม ไฟล์ใหญ่ขนาดนี้น่าจะทำผ่านพวกนี้ไม่ได้ทำผ่านตัว MySQL Workbench ก็ลองแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้ไฟล์มันใหญ่ไปนะครับ ก็ command line อีกแล้วนะฮะ ตัวช่วยชีวิต มาดูกันดีกว่านะครับ ผมก็จะออกจากหน้านี้ก่อนนะ ผมกด Q ออกมานะ การใช้คำสั่ง more เนี่ยมันจะเปิดทีละทีละไม่กี่รายการนะครับ ก็คือมันจะเปิดได้ทีละหน้าจอที่เรามองเห็นนะครับ ก็คือเปิดได้สูงสุดเท่ากับหน้าจอที่เราเปิดไว้ เวลาจะจะออกจากนี้ก็กด Q นะฮะตัว Q นะครับ มันก็จะออกมานะครับ แล้วก็ผมก็ขอเคลียร์หน้าจอ ทีนี้นะครับ command ของมันนะครับ ที่จะทำการ import นะครับ ตัวก้อน XML ก้อนเนี้ยเข้าไปในตารางนะครับ ซึ่งโครงสร้างมันตรงกันอยู่แล้วนะกับตัว XML ตัวนั้นนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้นะมี record เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีหลายล้าน record เลยนะครับ พอจะ import เข้ามาในตัวตารางนี้นะครับ ผมก็จะใช้ command line นะครับ มี command line ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะ import ได้นะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ command line ชุดนี้นี่นะฮะรันชุดนี้เข้าไปในฐานข้อมูลนะผมแปะตรงนี้แล้วกันเนี่ยรันเข้าไปครับก็คือ command มันจะชื่อว่า load นะครับ xml local นะฮะ in file นะครับ นี่คือชื่อ command ในการโหลดไฟล์ XML นะครับ เข้าไปในตัวฐานข้อมูลนะครับ load XML local in file นะครับ แล้วก็ระบุ path นะฮะ path ก็คือที่อยู่ของไฟล์นะครับ ว่าบนเครื่องเรามันวางที่ไหน อย่างของผมก็คืออยู่ที่ drive F เงี้ยใช่ไหมฮะ drive F folder download แล้วก็ชื่อไฟล์นี้นะครับ ก็เขียนไป drive F folder นะฮะ folder download แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ folder นี้แล้วก็ชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ post history dot xml นะครับ เราก็เอา command นี้ใส่เข้าไป และอันที่ สอง ก็คือบรรทัดที่ สอง คือบอกว่าเราจะ insert หรือว่าทำการบันทึกเข้าไปในตารางชื่ออะไรใช่ไหมฮะ ของผมสร้างตารางไว้เมื่อกี้ชื่อว่า tb repository นะครับผมอ่า tb post history โทษที tb post history ก็คือตารางนี้ ตารางนี้นะครับ นี่แหละเราก็ใส่บรรทัดนี้ จากนั้นก็คำสั่งชื่อว่า row identify by row นะครับ ตอนนี้ความหมายของตรงนี้ก็คือไฮไลท์ที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมให้คุณดูไฟล์นะครับให้ดูอีกทีนะครับ ให้ดูไฟล์นะครับ มันจะมีตัว field ที่เป็น field ที่ทำการเก็บข้อมูลไว้เป็น record record นะก็คือ field ที่ชื่อว่า row นะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะชื่อ row นี่ฮะ เราก็เอาชื่อ field row ตรงนี้ครับมาใส่เลยครับ เป็นการบอกว่าเนี่ยเวลาเรา loop อ่านข้อมูลในไฟล์ XML ไฟล์นี้ให้อ่านจากไฟล์ row ตรงนี้นะ มันก็จะอ่านทีละ row ทีละ row ไล่มาเรื่อยๆนะครับจนครบ ทั้งไฟล์นะครับ อ่าโอเคนะครับ นี่คือคำว่า row ตัวนี้นะครับเอาละทีนี้ผมก็จะลองให้ดูนะครับ จริงๆผมลองแล้วแหละนะครับ เพราะนั้นผมก็แค่จะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้เวลาจะใช้ command ตัวนี้นะครับ เราจะต้องอเข้าไปนะฮะล็อกอินเข้าไปใน MySQL บนเครื่องเราก่อน หรือใครใช้ Docker อะไรก็ล็อกอินเข้าไปในตัวคอนเทนเนอร์อะไรเรียบร้อยก่อน แล้วไปใช้ command นี้นะครับเรามาดูกันนะครับ ผมจะพิมพ์ให้ดูนะ แต่ว่าผมทำไปแล้วนะแต่ผมทำแล้วผมจะพิมพ์ให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ยผมก็จะพิมพ์ให้ดูนะ ขึ้นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ command มันก็จะต้องพิมพ์ว่าไม่พิมพ์ก๊อปเลยแล้วกันนะครับ พิมพ์นี้นะครับก๊อปมาแล้วกัน ก็ต้องล็อกอินเข้า MySQL ก่อนนะครับ step แรกล็อกอินเข้า MySQL ก่อน โอเคขอเขียนหน้าจอก่อนอ่าโอเคนะครับนี้นะครับ ก็ MySQL นะขีด u root ขีด p นะครับ เพื่อล็อกอินเข้า MySQL นะฮะนี่เป็นคำสั่งในการล็อกอินเข้า MySQL แล้วก็ใส่ password ตัวฐานข้อมูล MySQL ของเรานะครับอ่าตัวนี้ผมใช้เป็น MariaDB นะครับ ซึ่ง command ก็เหมือนกันนะ จะ MySQL หรือ MariaDB ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็เอาบรรทัดนี้ใส่เข้าไปนะครับเปิ๊กกรอบวางเข้าไป โอ้ยไม่ติดนะครับ ไม่ติดก๊อปมา ติดสิ อ่านะครับ ก็จะได้คำนี้นะครับ load XML local นะครับ เราต้องเช็คดีๆว่าไฟล์ XML ที่เราจะเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ path ตรงไหนนะครับ บนเครื่องเราให้ถูกอ๋อแล้วก็ต้องเปลี่ยน slash เป็นแบบนี้ด้วยนะ เป็น เป็น อ่า เป็น slash แบบนี้นะครับ เวลาเรา copy ยู อาร์ แอล path มาเนี่ยบางทีมันเป็นแบบนี้ เนี่ย path บางทีมันเป็น back slash อยู่นะครับ เป็น back slash อยู่ เราต้องมาเปลี่ยนเป็น slash อย่างนี้นะครับ ไม่นั้นจะไม่เข้านะ ผมลองแล้ว ก็บรรทัดนี้นะครับ enter ไปนะครับ ต่อไปก็บรรทัดที่สองนะครับบรรทัดนี้ enter ไปครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายครับ row identify by row นะครับบรรทัดนี้ แล้วก็ enter นะครับ ปึ๊ก มันจะทำการ import เข้าไปเลยนะครับ cursor ก็จะกระพริบค้างอยู่ปึ๊ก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 ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที แล้วแต่ว่าไฟล์ใหญ่แค่ไหนครับ นี่ผมทำไปแล้วนะ ผมจะไม่ทำอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าทำอีกทีนึงมันก็จะ error นะ เพราะว่าผมพอผม import เข้าไปเรียบร้อยแล้วไฟล์นี้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ผม import เสร็จแล้วนะครับ ผมเปิดได้ดู นี่ฮะตารางนี้นะครับ ผมก่อนหน้านี้ผมทำมาแล้วก่อนที่จะอัดคลิปนี้นะครับ ก็ในตัว structure ตรงนี้นะครับนะเราจะดู browse ให้ดูนะครับ ผมจะ browse ให้ดู ผมมาเข้าตารางนี้เนาะ ผม browse ปั๊บนะเห็นว่าจะมี record เข้ามาทั้งหมดแปดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ record โอ้ใหญ่มากนะครับ ตารางนี้มีจำนวน record อยู่ทั้ง แปด ล้านรายการเลยนะครับผม ถ้าเราลองมาดูขนาดไฟล์นะครับผม ดูขนาดขนาดถาขนาดตารางสิ ดูขนาดตารางครับ นี่คือตารางนี้นะที่ผมเอาเข้ามานะครับ tbposthistory เมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีขนาด แปด ล้านกว่า record นะครับ แล้วก็มีขนาดไฟล์ทั้งหมด ขนาดตารางสิแหมพูดผิดตลอดเลย มีขนาดตาราง หกจุดสี่ จิกนะครับ เห็นไหมเนี่ยฮะ ใหญ่มากๆเลยนะครับ หกจุดสี่ จิก ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถ import ด้วยท่าอื่นได้นะครับ ท่าอื่นมันน่าจะยุ่งยากช้ามากนะครับ ทำผ่านวิธีการที่ผมเล่าสามสามบรรทัดเนี่ย จบนะฮะสามบรรทัดนี้จบ เอาเข้าได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจที่จะลองไปเล่นดู เดี๋ยวผมจะแปะตัว โค้ดตัวเนี้ยโค้ดสามบรรทัดเนี่ยไปวางไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็ไปลอง Copy แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน path ตรงนี้นะเนี่ยเปลี่ยน path ตอนที่ผมไฮไลท์เนี่ยเปลี่ยน path เป็นว่าไฟล์บนเครื่องคุณเนี่ยไฟล์ XML ไฟล์ XML ที่คุณได้มาเนี่ยมันอยู่ที่ path ไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมสร้างตารางรอไว้ด้วยนะ จุดสำคัญเลย คุณต้องมีการสร้างโครงสร้างตารางตรงนี้รอไว้ด้วยให้ตรงกับตัวตัว text นะครับที่อยู่ในตัวไฟล์ XML ไฟล์นั้นนะครับผม โอเคนะอันนี้ผมจะโอเคแล้วผมจะออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูทีนะเมื่อกี้ผม more ให้ดูทีเนี่ยคำสั่งนี้คือ more แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ XML นะเพื่อดูโครงสร้างของไฟล์ XML ไฟล์นี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง แค่นี้เองครับก็จะเปิดไฟล์ XML ได้ โดยที่เครื่องไม่ค้างนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพา Editor อะไรในเครื่องเราอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็ Import ไฟล์ XML เข้าฐานข้อมูล MySQL ได้อย่างถูกต้องปลอดภัย มีข้อมูลเข้ามาครบถ้วนนะครับผมอ่าโอเค ก็ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวถ้ามีทริคอะไรดีๆ ที่มีประโยชน์กับการทำงานจะนำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ก็มาดึกนิดหนึ่งก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ